สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ ขณะนี้หลวงตา เอาหมวกออก อ่ะ เอาไปทั้งสองอันเลยปะ
น่าเกลียด
ขายเลยอ่ะ
โอเค
อยู่ข้างนอกก็ได้
บ่ต้องพาข้างนี้ พอดี มีผู้จัดการมาจาก
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้
นี่ครับ นี่นะครับเป็น มาถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุท่าอุเทน
เอาตัวนี้
มีหลายคนเลยได้ไปนำเนาะ
สามครับ มือแรกครับ
มือแรก
มือแรกแต่แท้ใจหลวงตา
อยู่ไหน
อยู่อยุธยาครับ
อยู่อยุธยา
ครับผม
ในสูงมันวัดเสนา
หลวงพ่ออยู่บ้านอยู่โคราชครับ
วัดโคราช
ครับอยู่อยุธยา
วัดโคราชอยู่เขาใหญ่ เขาใหญ่วัดหลาย เมื่อยยัง
เมื่อยก็อดเอา
เนี่ย อายุหลายแล้วขออันนั้น พอได้สร้างได้สา วัดเอาแล้วไปย่าง ย่างเมื่อยแล้ว หลาย มันนอนมันดอกมันจะตื่นมา
ครับนอนก็จะตื่น
หลับ ตัวเขาว่าเอาย่าง ย่างพอสมควร สมคมออมธาตุ 5 รอบ 10 รอบ ที่ย่างมานี่ ตีนเป็นอย่างไรเนี่ย ตีนเป็นอะไรปู
อยู่
บอก
แล้วก็เจ้าหอม
ถ้ามันย่างไปย่างไปแล้ว อันนั้นแล้วมันทกตีนเนี่ย ย่างไปย่างมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
มันคัดมันบางแล้วก็ใส่เครื่องหอมไว้
จะไปทรมานได้ไหมเด็ก
อืม
ทรมานบ่เป็นเพียรบ่ได้เด้ ขออาตอนุลาแล้วพอมาตัว ขนาดหลวงพ่อเจ็ดเจ็ดนั่นก็ยัง โอ้ย นั่งบ่ได้คือจะขี้บ่หึงคือจะขี้ แต่คนอยากนิมนต์ไป ที่นะ
นั่นก็เจ็บหัวปวดปวด
มีที่ติดตาม
นั่งก็เจ็บก็
ยัง ยังก็ปวด
นั่นแหละ จะเป็นทรมานกันนะ พระพุทธเจ้าบอกให้ทรมานตัวเอง มันจะพอดี กินข้าวก็พอดีพอดีก็อยากได้หลายก็อย่านะเอาเท่านี้พอ ทีนะ ฝึกให้มันเบา มันฝึกให้มันหนักเลย เฮ็ดอย่างคิดอยากได้ทุกข์ขึ้นมา ให้มันเบา ให้ก็คือคนว่า บริจาคมาถวาย ถ้าเบิ่งโอ้พอดีเนาะ บางทีโอ้อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ เก็บไว้เหรอวะ เก็บไว้แล้ว อยู่ป่าอยู่เขามันหนูด้วย มันหนูแล้วงูเนี่ยมันจะมากินหนู กินไผ่ก็เอาไป ตัวอยู่ป่าหนูหลายหลาย หนูน้อยเนาะหลาย ส่วนโอ้หลวงครูบาอายุหลายปานใดแล้ว
อายุ44ครับ
44
ครับย่างมื้อนี้มื้อเดียวเฒ่าเลย
เคยอยู่เขาใหญ่บ่
อยู่อำเภอโนนสูงใกล้พี่ไม้ครับ
ไปที่ไม้
ครับผม
ไปที่ไม้เป็น ว่าบ้านเองว่า
ครับบ้านเองครับ
บ้านเองก็เดียวกันเนาะ พักตามสบายเด้อหลวงปู่เด้อ หลวงตาได้ยากอันนั้นก็ ให้พักศาลา อันนี้ไม่ออกพักศาลาหลังนี้คนละหลัง บิณฑบาตเนี่ย 5:30
อ้าว
แต่ว่าถ้ามันอยากมาบินอยู่ออมชาติเนี่ย 6 โมงคุณละ
เออ
อ๋อ 6โมง 7 โมงก็แล้วแต่
ว่าบิณฑบาตอยู่นำ อันอยู่นำธาตุนะบ่รู้บิณฑบาตนะ
ไม่ออกจะมาใส่บาตรมื้ออื่นตอนเช้า
อัน สี่ห้าคนก็ได้
มาบอกพระเจ้าแล้วก็จะมาหลายอยู่แต่นะ มีข้าวมีน้ำแกงหม้อก็พากันมาว่าซั่น น้ำก็แช่ไว้ให้แล้วไม่ออกแช่ให้ บอกไม่ออก
ผู้บ่ได้ออกบิณฑบาต
พอออกบิณฑบาตอุ้มแล้วไม่อยากล้ม คิดว่ามันนั่งเหิงจะเข่านี่
เนาะ
เส้นมันยาน
แม่
โอ้ตะกี้ นั่งนะครับ
เหนื่อยแน่นอนถ้าเราคุยเรานั่งเฮ้อเหนื่อย
ตอนนั้นมันนั่งมีแห้งมีแหง
ครับ
นั่งมีแหง ถ้ามันนั่งไหวพระปกติธรรมดาชั่วโมงนึง ถ้ามันเพลินไปได้2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง อันยังนุ่มหอยนั่งแต่5 โมงพอเที่ยงคืนก็ได้ทีละ
อืม
มันบอก โอ้อันนี้เนาะเพิ่นว่า ซั่ว สร้างพับหูงูแลบลิ้น ก็จะเมื่อกี้นี่นั่ง เนี่ยก็หมอเที่ยงคืนแล้ว ที่นะ มันไหว แค่เดียวไหว ลองเบิ่ง มันเล็ดเฮานี่เฮ็ด แบบนี้เป็นจังได เวลานั่งหันศรัทธาเฮามีบ่มันสำคัญเด้อว่า มีบ่ศรัทธา มันนี่ก็เม็ดนึงก็เป็น2 เม็ด หมดทางย่างหมดทางนอนบัดนี้ ไปเข้าใหญ่กลางเข่านั่นล่ะ กลางเท่านั้นหรือฟังเสียง ชะนีเสียงไก่ป่าว่าเนาะกลางเขาใน ไปน้ำตกเนี่ยเหนียวกล้วยไม้บ่น้ำตกเหนียวกล้วยไม้บ่ ไปเหนียวนรก มันครับ ไปฝึกลุกขมวนพาผ้าไปเฮ็ดจังซั่นตัวจริงนะ แต่นะ จิตวิญญาณ โอ้ยอาจารย์เห็นแต่ขี้สร้างตอนนั้นไปเจอจะไปกล่าวถึงมันมาที่วิบนอยู่ เห็นขี้มันก็บุญแล้ว นี่ก็ไปเห็นตัวสร้างอีกตายละตายตายมันก็เลย อนุโมทนาน้ำได้หลายของตาแล้ว ฝ่าไม่ออกในตนเทศฝ่าไม่ออก ผมสร้าง เอาไปพักที่สายันเมื่อยเนาะเอาไปจะอาบน้ำอาบท่าในห้องเลย ไอ้บุ๊กไปใส่แล้วเนี่ย แล้วต่าง ว่า
เดินไปไหนแล้วมัน
เราจะพักน้องเพื่อนบอก
ครับนอนศาลาก็ได้ครับนอนศาลา
นอนศาลาบอก
ศาลาอยู่กันอะไรกว้าง
ศาลาเพื่อนมันก็กว้าง
ครับ
ศาลาหลังนี้แต่เพื่อนไม่คนแต่อันนี้มันจะไม่ออก
ครับ ครับ
น้อยคนน้อยไปเบิ่งแล้วครับ
นั่นเหรอ
ครับ
มันไปเบิ่งแล้ว เอาพาเพื่อนไปอย่าเพื่อนเมื่อย
สาธุสาธุ
ที่ได้นั่งพักผ่อน
มีโอกาสไปทำภารกิจต่างๆ
เด้อ หมดนานมันหลายผ่านน้ำ ยังไปก็คิดตังเมคิดตังเมคิดตังเมเถอะ ว่า